สวัสดีครับพี่ ทำไมพี่ พี่มาจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่ความผิดพลาด
ไม่บุรีรัมย์
เฮีย
ตัวมือเย็นเจี๊ยบเลย
ตอนแรกหนูรู้ว่าแกไปข้างนอก
เออ
เฮีย หนูมาโดยเฉพาะเลย
เอาละพี่
จริง
น้ำตาซึมเลย เอาชิดๆน้ำตากันหน่อย
จริง
ได้ พี่มากับใคร อ๋อสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 พี่
ก็ถามหาอยู่
อ๋อครับพี่ค่อยๆเดินเจ็บเข่าไหม
ครับผม แล้วเจ็บอยู่
อ๋อค่อยๆเดิน
ไม่เดี๋ยวนี้ต้องออกไปจ็อกกิ้งทุกวัน
อ๋อได้
วันนี้ต้องแอบแม่บ้านออกไปวิ่งจ็อกกิ้งทุกวัน
<laughs> วิ่งเช้านะอย่าวิ่งกลางคืนนะ
วิ่งเช้าดิ ตี 5ผมออกไปแล้วแล้วมาบ่นเจ็บขา
เฮียหนูดูไลฟ์จนพ่อบ้านหนูอ่ะบอกว่า เธอใครก็ได้โทรไปบอกเมียฉันให้เฮียเมียฉันเริ่มดูไลฟ์เนี่ย
บอกว่า
จริง
มันไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอนกลางค่ำคืนต้องลุกไปขายของไง
ครับพี่ อ๋อแล้วเมื่อเช้ามายังไงพี่
แล้ว อ๋อผมมานอนอยู่นี่
อ๋อเมื่อคืนนี้ที่ไปรับนอนอยู่ เบโล
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปดูถ้ามันดิ้นจะได้
เฮียนั่งรถให้หนูหน่อย
ได้ดิได้ เก็บชิดครับ บ้านมาถ่ายรูปด้วยกันก่อนมาน้องเกดมาด้วยกันลูกมาด้วยกันมาด้วยกันเชิญพี่เดินด้วยกันอยู่ด้วยกันด้วยกัน มา เย้ ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากผมมีน้องมาให้มีของมาให้พี่ด้วยนะ
ทีแรกว่าจะให้ไปส่ง
อ๋อ
จะไม่อยู่ตอนเช้า
นี่นะผมเอาของมาให้แล้วก็ ผมขออนุญาตเลี้ยงข้าวพี่ด้วย2 ใบเลย 2,000
น้องรับทรัพย์จริงๆด้วย โอ
ได้พี่ฝากนะครับพี่
้ สองเด้งสามเด้งเลย
ได้ขออนุญาตนะครับ ขอให้รถคันนี้นะครับดูแลปกปักรักษานะครับคนที่ใช้รถคันนี้นะครับมีความสุขความเจริญนะครับไปดีมาดีนะครับ ขออนุญาตนะครับเฮงๆรวยๆนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ได้เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ครับครับ
แล้วน้องเปิดประตูให้ <laughs> ครับพี่แล้วน้องเปิดประตูให้ได้โชคดีนะครับพี่โชคดีครับพี่
ครับแล้วครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับ
พาน้องให้พี่ไปเลยนะ
ครับ
น้องเกดเปิดพาส่งพี่ขึ้นรถโชคดีนะครับพี่ โชคดีครับ โชคดีครับพี่โชคดีครับโชคดีครับพี่โชคดีครับโชคดีครับ โชคดีครับโชคดีครับพี่ พี่เขามาจากบุรีรัมย์ มาเมื่อคืนนะครับดูรถรับรถย้ำนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถอย่างเงี้ยได้รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ